สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่านะคะ รวมทั้งเพื่อนที่อยู่ในต่างประเทศด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และวันนี้พี่พุดจีบก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาชิมแหนมเนืองแสนอร่อยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีผักเครื่องเคียงนะคะ เยอะเลยค่ะ มีผักกาดหอม ผักชีเลื่อย แล้วก็โหระพาค่ะ ผักแพรวแล้วก็ใบชะพูค่ะ มาเรามาลองชิมกันเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพื่อนๆ มะม่วงค่ะ กล้วยดิบ แตงกวา เทียมซอยนะคะ แล้วก็หมูยอค่ะ นี่คำโตๆไปเลย และที่ขาดไม่ได้คือพริกขี้หนูสวนค่ะ ลูกโดดใช่ไหมคะ และก็เรามาใส่น้ำจิ้มเขาเข้มข้นมากค่ะ แล้วก็ไม่หวานเกินไป ร้านนี้ทำอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ มาชิมกันค่ะเพื่อนๆ เรามาชิมกันเลยนะ คำโตๆ อร่อยมาก สุดยอด น้ำจิ้มเขาอร่อยมากค่ะ มาชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ กินกับใบชะพูมั่งนะ และก็หมูยอค่ะแสนอร่อยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ และพริกขี้หนูสวนค่ะ มา น้ำจิ้มเขาอร่อยมากๆเลยค่ะร้านนี้ กลมกล่อมมากค่ะ มาเพื่อนๆ เพื่อนมาชิมกันค่ะ สุดยอด น้ำจิ้มร้านนี้อร่อยมากค่ะ กลมกล่อม แล้วก็ไม่หวานเกินไป เจอพริกโดดเข้าไป โอ้โห อร่อยมากค่ะ แซ่บ แซ่บจริงๆค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ มาต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ หยุดไม่ได้แล้ว ลืมไม่ได้ <laughs> พริกขี้หนูสวนนี่ลืมไม่ได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ ถ้าขาดแล้วจะแบบโอ้ my god <laughs> ขาดรสอร่อยไปเลยค่ะ จัดไปเยอะๆโรยเข้าไป แซ่บอีหลีเด้อ แซ่บครับพี่น้อง นี่โรยเข้าไป สะใจมากครับเพื่อนๆ มาค่ะ มาชิมกันค่ะเพื่อนๆ กันต่อค่ะเพื่อนๆ พริกขี้หนูโดดค่ะ แซ่บๆ ชิมกันค่ะ คำโตๆ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง มาต่อกันเลยค่ะ อย่าหยุด อย่าหยุด ขอบอกแซ่บนัวค่ะ นี่ค่ะ มันคำโตๆไปเลย มาครับพี่น้องไปต่อครับ แซ่บอีหลีเด้อ นัวค่ะ แซ่บนัวค่ะ คำโตๆไปเลย แซ่บนัว อร่อยมากค่ะ confirm ค่ะ และสำหรับวันนี้พี่พุดจีบต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย